สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ <coughs> คุณครูขอข้ามมาหน่วยที่ 3 เลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วรู้สึกว่าจะให้เขียน โครงสร้างหน่วยของหน่วยที่ 2 เรื่องการเขียนโปรแกรมโดยใช้ Python แต่ทีนี้ครูไปดูเนื้อหาแล้วปรากฏว่า มันต้องใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ต้องใช้โปรแกรมในการเขียนคู่กันนะครับก็เลยคิดว่าจะเอาไว้ใช้ตอน <coughs> ไปโรงเรียนแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะข้ามมาหน่วยที่3นะครับ มาดูกันว่าหน่วยที่ 3 คือเรื่องอะไรนะครับ หน่วยที่ 3 เรื่องระบบคอมพิวเตอร์นะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าอะไรคือระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็มีองค์ประกอบอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดก็คือเขาบอกว่าให้เราอภิปรายองค์ประกอบและหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ <coughs> และเทคโนโลยีการสื่อสารเพื่อประยุกต์ใช้งานหรือแก้ปัญหาเบื้องต้น อันนี้หมายความว่า เราจะต้องทราบองค์ประกอบใช่ไหมครับ ของระบบคอมพิวเตอร์ว่าคอมพิวเตอร์1เครื่องหรือว่าไอคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับมันมีระบบอะไรบ้างครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสาร คำว่าเทคโนโลยีการสื่อสารก็คือพวกเกี่ยวกับ การสื่อสารผ่านคอมพิวเตอร์ครับผ่านออนไลน์ต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเดี๋ยวครูจะ ให้ดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ Sorry.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับที่ได้อธิบายเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์เอาไว้นะครับ ถึงตรงนี้แล้วคุณครูอยากจะให้นักเรียนนึกตามนะครับว่าระบบคอมพิวเตอร์มีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับ มีองค์ประกอบกี่อย่างและอะไรบ้างเมื่อกี้น่าจะได้เห็นไปแล้ว เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไร <coughs> เรามาดูที่ เนี่ย <laughs> สไลด์ครูไปกันใหญ่ละ เดี๋ยวครูจะ pause ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนแรก จะอธิบายไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน <coughs> องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีอยู่ 5 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่1นะครับ ฮาร์ดแวร์ อันนี้ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์นะเขาพิมพ์ผิดนะครับ ฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนที่2 ซอฟต์แวร์ ส่วนที่ 3 บุคลากรนะครับ ส่วนที่ 4 ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ส่วนที่ 5 กระบวนการทีนี้เรามาดูกันว่า 5 อย่างนี้ <coughs> คืออะไรบ้างนะครับ จะเริ่มจากส่วนที่ 1 ก่อนเลยนะครับ ดูคำจำกัดความนะครับ ส่วนที่1 ฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ เขียนได้ไหมไม่ได้ ฮาร์ดแวร์นะครับ บอกว่าเป็นส่วนของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สามารถจับต้องได้นักเรียนลองนึกภาพว่าอะไรที่เราเคยใช้และเราสามารถจับต้องมันได้ เช่น คีย์บอร์ด ใช่ไหมครับ เมาส์ จอภาพ ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ แรม เครื่อง ไม่ใช่เครื่องพิมพ์ อะไรอีกที่มันสามารถจับต้องได้ในตัวคอมพิวเตอร์ CPU ใช่ไหมครับ เมนบอร์ด ต่างๆ เหล่านี้เขาเรียกว่า ฮาร์ดแวร์ นะครับ คำว่า ฮาร์ด เนี่ยมันแปลว่า หนัก แปลว่าเหมือนกับ เป็นตัวที่ต้องเจอกับ ผู้คนสัมผัสกับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยนิยามมันออกมาว่าเป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ที่สามารถจับต้องได้นะครับ ฮาร์ดแวร์ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ หน่วยรับข้อมูลเห็นไหมในหน่วยรับข้อมูลเนี่ยมันจะมี เมาส์สแกนเนอร์คีย์บอร์ดไมค์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอันนี้เขาจะเป็นฮาร์ดแวร์หมดเลยนะครับ หน่วยแสดงผลข้อมูล output unit เนี่ยมีอะไรบ้างมีปรินเตอร์มี ลำโพงใช่ไหมครับ speaker มีจอภาพใช่ไหมเหล่านี้คือเรา จะสามารถสัมผัสจับต้องมันได้ทั้งนั้นเลยนะครับ หรือหน่วยที่ 3 เก็บข้อมูลนักเรียนน่าจะเคยเห็นครูจะชอบ เอามันออกมาแล้วก็ใช้ยางลบๆมันบ่อยๆเพราะว่ามันเก่าแล้วใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่า RAM นะครับเป็นไอ แผ่นสีเขียวยาวๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา แรมตัวนี้จะใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลในขณะที่เรา ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ว่ามีข้อมูลส่วนไหนถูกเปิดอยู่บ้างนะครับ แล้วก็หน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU นะครับส่วนนี้ก็คือ เป็น ชิปเล็กๆที่ฝังอยู่ในตัวคอมพิวเตอร์นะครับอยู่ลึกสุดเลย ตัวนี้จะเป็นตัวบอกได้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทำงานด้วยระบบประมวลผลอะไรช้าเร็วแค่ไหนนะครับเป็นพวก Intel ต่างๆก็คือส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ <coughs> ส่วนที่2ซอฟต์แวร์นะครับ ดูดีๆเดี๋ยวขออธิบายก่อน ส่วนที่2นะครับคือซอฟต์แวร์คำว่า soft ถ้าแปลกันตรงตัวก็คือแปลว่านุ่มนะครับแปลว่านุ่มหรือว่าแปลว่า บางเบาอะไรแบบนี้นะครับ ในที่นี้เขาจำกัดความมาว่าเป็นโปรแกรมที่ควบคุมการทำงานและลำดับขั้นตอนให้ประสานกันนั่นหมายความว่าเราสัมผัสจับต้องตัวของซอฟต์แวร์ได้ไหม ไม่น่าจะได้ใช่ไหมครับไม่ได้แน่ๆเพราะว่าคำว่าซอฟต์แวร์มันหมายถึงโปรแกรมนะครับจำให้ดีๆนะซอฟต์แวร์ถ้าพูดถึงคำนี้ให้นึกถึงคำว่าโปรแกรมนะครับทีนี้ เขาพูดต่ออีกว่าโปรแกรมที่ควบคุมการทำงานและลำดับขั้นตอนการทำงานให้ประสานกัน นั่นหมายความว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันถูกติดตั้งเอาไว้ในตัวของ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ฮาร์ดอะไร ฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับ ซอฟต์แวร์ถูกติดตั้งอยู่ในฮาร์ดแวร์นะครับจะสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ต้องมีซอฟต์แวร์พูดง่ายๆมีแค่ตัวคอมพิวเตอร์ใช้ไม่ได้นะครับต้องมีซอฟต์แวร์ควบคู่ไปด้วยนะครับซึ่ง 2.1 เขาบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์ระบบคำว่าซอฟต์แวร์ระบบนะครับก็คือพวกที่ติดตั้งมากับคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนนึกภาพ Windows นะครับ Windows ในคอมพิวเตอร์ของเราหรือ Mac OS หรือว่าเป็น <coughs> Android ก็ได้ใกล้ตัวสุดใช่ไหมครับเอาสมาร์ทโฟนเรานี่แหละสมมติว่ามันคือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะสมาร์ทโฟนเราเนี่ยจะใช้พวกเป็น iOS ใช่ไหมครับกับ Android ตัวนี้แหละ ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ระบบที่มากับเครื่องนะครับแต่ถ้าในคอมพิวเตอร์มันก็จะมีชื่อเรียกต่างหากแล้วก็เป็นคนละระบบกันนะครับก็จะเป็น Mac เป็น Windows เป็น Linux เป็น Mac OS อะไรว่ากันไปนะครับครูก็ไล่มันหมด อันนี้คือซอฟต์แวร์ระบบนะครับ <coughs> ดูนะครับเรื่องระบบปฏิบัติการใช่ไหมครับWindows Linux พูดไปแล้ว ทีนี้มาดูซอฟต์แวร์อย่างที่2นะครับซอฟต์แวร์อย่างที่2เมื่อกี้ระบบพูดไปแล้วนะระบบก็คือมัน <coughs> มากับเครื่องเนาะเป็นซอฟต์แวร์ที่ติดตัวเครื่องมา ซอฟต์แวร์อย่างที่2ก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับหรือ application software คำว่า application หรือ apply มันแปลว่าประยุกต์นะครับ คำว่าประยุกต์ก็หมายถึง ปรับ เปลี่ยนไม่ใช่ปรับเปลี่ยนหมายถึงการ เอามาปรับให้มันตรงกับความต้องการหรือว่าปรับใช้ใช่ไหมครับซึ่งคำจำกัดความสั้นๆที่เขาบอกเอาไว้ก็คือพัฒนาขึ้นตามความต้องการด้านต่างๆอันนี้เราลองนึกภาพว่าเธออยากเล่นเกม Free Fire ใช่ไหมครับอยากเล่นเกม Free Fire อยากเขียนเกมเอง เธอก็เลยลงมือเขียนโค้ดเกมของตัวเองขึ้นมาเรียกว่า Free Fire 2 อะไรก็ว่าไปตัวนั้นแหละครับเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับซึ่งถูกพัฒนาขึ้นตามความต้องการหรือนักเรียนอยากจะมีโปรแกรมเอาไว้ บันทึกการ เก็บเงินของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าการสร้างโปรแกรม อื่นๆที่เธอสนใจนะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่า ซอฟต์แวร์ประยุกต์ทั้งนั้นนะครับซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ย สามารถเอาไปใช้งานหรือว่าลงกับเครื่องอื่นๆในแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเคปึ๊บขออนุญาต pause ไปแป๊บหนึ่งเขายกตัวอย่างมาบอกว่ามี PowerPoint นักเรียนน่าจะคุ้นเคยใช่ไหมครับ PowerPoint ก็คือโปรแกรมนำเสนอตัวนี้แหละเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อนำเสนองานใช่ไหมครับ โปรแกรม Word Word ก็คือเอาไว้พิมพ์งานพิมพ์คำใช่ไหมพิมพ์รายงานต่างๆก็เพื่อความต้องการในด้านการประมวลคำใช่ไหมครับโปรแกรม Paint รูปจานสีตัวนี้เนี่ยเอาไว้วาดภาพอะไรแบบนี้นะครับหรือโปรแกรมอื่นๆที่เรารู้จักกันดีพวกเบราว์เซอร์ Google Chrome อย่างนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับ หรือว่าโปรแกรม Photoshop ไว้แต่งภาพใช่ไหม Lightroom แต่งภาพเหมือนกันหรือว่าพวก Illustrator ต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ทั้งหมดนะครับหรืออย่างถัดมาเนี่ยเหมือนที่ครูยกตัวอย่างนะโปรแกรมสร้างเกมสร้างอะไรใช่ไหมครับโปรแกรมคำนวณภาษีในแต่ละปีเนี่ยคุณครูแต่ละคนก็จะต้องจ่ายภาษีหรือว่าต้อง มารายงาน ภาษีของตัวเองใช่ไหมครับก็ต้องเข้าไปในโปรแกรมมันก็จะมีขั้นตอนการทำบลาบลานะครับ ก็จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของซอฟต์แวร์ประยุกต์ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่3แล้วนะครับส่วนที่3นะครับก็คือบุคลากรนะครับอันนี้ก็ พิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย พิมพ์ผิดนะ บุคลากรหรือ people นะครับ ส่วนนี้นักเรียนไม่ต้องไปคำนึงถึงว่ามันเป็น people เป็นบุคลากรอะไร ให้นึกถึงคน คนก็คือคนใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ คนเนี่ยมีหน้าที่ใช้คอมพิวเตอร์ อย่างตัวเราเองเนี่ย ตัวนักเรียนหรือตัวครูเองเนี่ย เป็นส่วนที่เป็นผู้ใช้งานหรือ user ใช่ไหมครับ user แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ องค์ประกอบที่จะทำให้คอมพิวเตอร์มันสมบูรณ์ได้เนี่ย มันจะไม่ได้มีแค่ผู้ใช้งาน สังเกตว่าหลาย ๆ โปรแกรมเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนสร้าง แต่เราได้ใช้ใช่ไหมครับ หรือว่า บางระบบอย่างเช่น พวกฐานข้อมูลหรือว่า Google Form ที่ครูให้นักเรียนกรอกไปเนี่ย ครูไม่ได้เป็นคนเขียนโค้ดขึ้นมาเองทั้งหมด แต่ครูสามารถทำให้เธอทำข้อสอบให้ครูได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนนี้มันจะเกี่ยวข้องกับ people หรือผู้คนนะครับ แต่ผู้คนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ เขาให้คำจำกัดความเอาไว้ว่า บุคลากรหรือ people เนี่ยนะครับ เป็นผู้ป้อนข้อมูลหรือคำสั่งกับคอมพิวเตอร์ อย่างตัวเราเป็นคนใช้คอมใช่ไหมครับ search ข้อมูลทำโปรแกรมนำเสนอพิมพ์งาน blah blah อันนี้คือหน้าที่ของเรา ทีนี้ มีคนอีกกลุ่มที่ 2 โปรแกรมเมอร์คนนี้เขาจะมีบทบาทในการทำโปรแกรมขึ้นมา หรือเขียนโปรแกรมให้เราได้ใช้งานใช่ไหมครับ 3. ผู้บริหารฐานข้อมูลหรือ DBA คำว่าฐานข้อมูลก็คือ มันออนไลน์นักเรียน เวลาที่เรากรอกอะไรต่างๆเข้าไป มันจะเข้าไปกองกันอยู่ที่นึง เป็นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ แล้วเวลาต้องการเรียกใช้มันก็จะถูกดึงออกมาได้ อันนี้เขาเรียกว่าผู้บริหารฐานข้อมูลนะครับ Database นั่นเองนะครับ ถัดมาผู้จัดการระบบหรือ System Manager นะครับ ก็คือผู้ที่ดูแลระบบ ดูแลเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้นะครับ จัดการเวลามีปัญหาขัดข้องอันนี้จะอยู่ไกลตัวเราไปหน่อยนะครับ แล้วก็ Operator ผู้ปฏิบัติการนะครับ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเรา <laughs> นะครับครูก็จะขอโฟกัสที่ผู้ใช้งานกับโปรแกรมเมอร์นะครับ ให้เรียนรู้คร่าวๆเอาไว้ว่าบุคลากรก็คือตัวเราเองนั่นเองนะครับ ถัดไป หน้าที่ 4 แล้วนะครับ ข้อมูลและสารสนเทศนะครับ เดี๋ยวก่อนจะ ดูต่อนะครับ ข้อมูลและสารสนเทศ Data and Information นะครับเขานิยามเอาไว้ว่าคอมพิวเตอร์ถูกนำมาใช้เพื่อประมวลผลข้อมูลดิบเป็นสารสนเทศที่พร้อมใช้งานเรียนจำหน่วยที่ครูเคยสอนตอนป.6 ได้ไหม เรื่องเกี่ยวกับสารสนเทศก็คือเอาข้อมูลดิบนะครับไปแปลง ให้เป็นสารสนเทศนะครับ ซึ่งส่วนนี้ คือหน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งคอมพิวเตอร์เลยถ้าเรียนยังนึกภาพไม่ออกครูจะลองยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่านักเรียนมีข้อมูลตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึง 1 ถึง 100 สลับกันมาอย่างเงี้ยนะครับ และนักเรียนต้องการที่จะเอาข้อมูลตัวเลขตั้งแต่1ถึง100ที่มันสลับกันอยู่เนี่ยนะครับ ไปทำให้มันเรียงกัน เธอก็เลยเอาข้อมูลทั้งหมดไปกรอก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 ลงไปนะครับ ตามกระดาษหรือตามที่เธอได้ข้อมูลเก็บข้อมูลมาได้ แล้วก็สั่งการให้คอมพิวเตอร์มันเรียงให้ นะครับ เรียงข้อมูลให้ หรือว่าบวกข้อมูลให้ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ processor process ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าข้อมูลและสารสนเทศนะครับ มันจะสามารถทำออกมาเป็นข้อมูลตามที่เราต้องการได้นะครับ เป็นส่วนประกอบที่ 4 นะครับ <coughs> ได้สารสนเทศออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นรูปชาร์ต เป็นรูป รายงานใช่ไหมครับ เป็น จดหมาย เป็นเมล แล้วก็เป็นพวก แผนภูมิต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือผลจากการคำนวณของระบบนั่นเองนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ กระบวนการหรือ processing นะครับ เขาบอกว่าผู้ใช้จำเป็นต้องทราบขั้นตอนการทำงาน เพื่อให้ได้งานที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ หมายความว่าการที่เราจะทำงานหรือว่าการกรอกข้อมูลการ ประมวลผลต่างๆในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า ข้อมูลที่เราต้องการเอาไปประมวลผลเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันจะได้อะไรออกมานะครับ ถ้าหากว่าเราขาดความรู้ตรงนี้ หรือไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยเราก็จะใช้ไม่เป็นนะครับ เหมือนเวลาที่ครูสอนโปรแกรมให้เราครูต้องสอนแต่ step ที่ 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ เพื่อให้เธอใช้โปรแกรมเป็น ถึงจะสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของกระบวนการนะครับ ต้องทราบกระบวนการก่อน นั่นเอง จบไป 1 ส่วนนะครับ ครูจะขอข้ามส่วนนี้ไปก่อนนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูถัดมานะครับ ส่วนที่ 2 ที่ครูจะสอนวันนี้ก็คือหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ จะเอาแค่เรื่องนี้พอนะครับ หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนที่1นะครับ หน่วยรับข้อมูล รับข้อมูลคืออะไร รับข้อมูลก็คือการเอาข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ หน่วยรับข้อมูลเนี่ย จะเป็นการรับข้อมูลจากอุปกรณ์ต่างๆ ก็คือพวกฮาร์ดแวร์ใช่ไหม เช่นแป้นพิมพ์เมาส์สแกนเนอร์ จากไมโครโฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นหน่วยที่ 1 เลยนะครับ มีหน่วยรับข้อมูล 2 นะครับ พอรับข้อมูลเสร็จนะครับ ก็จะส่งต่อไปหน่วยที่ 2 ก็คือหน่วยประมวลผลข้อมูลหรือ process นะครับ ข้อมูลที่เรารับเข้ามาเมื่อกี้นะครับ สมมติว่านักเรียนพิมพ์คำว่า วิธีทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ย พิมพ์เข้ามาแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ หาข้อมูลใน Google นะ ข้อมูลก็ถูกนำไปสู่ process ใช่ไหมครับ ถูกส่งต่อมายังหน่วยประมวลผลกลางนะครับ เพื่อประมวลผลข้อมูลปุ๊บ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  ส่งเข้าไปใน CPU นะครับ ที่ครูพูดเมื่อกี้ชิปเล็กๆอ่ะ และทีนี้พอ CPU ประมวลผลเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลที่นี้ก็หมายถึงการเอาข้อมูลเข้าไปเก็บไว้ก่อนในขณะที่ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ หรือต้องการเก็บข้อมูลแบบระยะยาวนะครับ มันจะมี 2 อันก็คือ RAM ใช่ไหมครับ RAM ที่เป็น ตัวเก็บข้อมูลในขณะที่เราเปิดคอมพิวเตอร์ใช้งานเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวROM หรือว่า hard disk นะครับที่เราเก็บข้อมูลแบบ เวลาออฟไลน์ เวลาที่เราปิดคอมพิวเตอร์เอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำงานประสานกันกับตัว CPU นะครับ <coughs> จะขาดสิ่งนี้ไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่ามี CPU แต่ไม่มี RAM ก็แสดงผลไม่ได้นะครับ ต้องมีส่วนนี้เอาไว้ให้เขาใช้พื้นที่ในการทำงานด้วยนะครับ เป็นพื้นที่ทำงานของคอมพิวเตอร์นั่นเอง ทีนี้พอประมวลผลเสร็จนะครับ เก็บข้อมูลแล้วเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็จะแสดงผลออกมาผ่าน output นะครับ output ก็คือนึกภาพว่ามันคือหน้าจอ มันคือปรินเตอร์ใช่ไหมครับ มันคือลำโพงอะไรก็ว่าไป ก็คือการแสดงผลลัพธ์ออกมานะครับ ผ่านอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อีกเหมือนกันนะครับ เช่นจอภาพลำโพงปรินเตอร์เหมือนที่ครูพูดไปนะครับ โอเคพอถึงเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ครูต้องสอนในคาบต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะ <coughs> มอบหมายงานนะครับ ให้นักเรียนทำต่อไปในไลน์กลุ่มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ